สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวัวเล็กของเรานะคะ โดนพ่อพันธุ์เหยียบนะคะ ขาหักนะคะ ตอนแรกหักเฉยๆนะคะ ทีนี้เขาจะพยายามลุกพยายามเดินเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นกระดูกนะคะ กระดูกก็เลยทิ่มออกมาข้างนอกนะคะ ตอนนี้ เราก็ไม่รู้จะรักษาอย่างไรนะคะ ตอนที่นั่นยังไม่ได้ดามเลยค่ะ เอาผ้าพันไว้เฉยๆ มันก็พยายามลุกนะคะ กระดูกก็เลยทิ่มออกมาข้างนอก ตอนนี้เราก็ให้แต่รักษาตามอาการนะคะ ก็คือให้ยาไดโคลฟีแนก ให้ไปที่5 ซีซี แล้วก็ให้ยาเพนไดสเต็ปนะคะ อีก5 ซีซีนะคะ เขาก็พยายามลุกนะคะ หลังจากที่เราเอานอนไว้ตรงนี้นะคะ ก็พยายามตะเกียกตะกายค่อยๆเลาะเลียบมาเรื่อยๆนะคะ จนมาตกอยู่นี่ แล้วก็มานี่นะคะ นี่เราก็จะทำเฝือกให้นะคะ จะทำข้าวๆนะคะ เมื่อคืนมันไม่ยอมดิ้นนะคะ พยายามจะลุกอะค่ะ อันไหนไม่เคยเจอก็เจอนะคะ การเลี้ยงสัตว์ อันนี้เราก็จะลองรักษาเขาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็โอ้เราก็ไปเอาน้ำมันนะคะ น้ำมันกับหมอน้ำมันมานะคะ อันนี้น้ำมันมันแข็งนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ น้ำมันต่อกระดูกนะคะ หมอโบราณของเรานะคะ น่าสงสารมากเลยนะคะ เป็นวัวนมผสมกัดนะคะ อายุประมาณ9 เดือนนะคะ9 เดือน10 เดือนนี้นะคะวัวตัวนี้ แต่เป็นวัวเราป้อนนมนะคะ ยืนอาศัยไม้ค้ำซื่อๆลูกกินยาแล้ว แต่ก็ยังบ่ติดได้กระดูกอ่ะ เพิ่งจะได้3 มื้อนี้เนาะ